การทรุดตัวของแผ่นดินสามารถพบเห็นได้ในพื้นที่หลายแห่งของโลก รวมทั้งในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จากการที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่ม ซึ่งมีชั้นดินเหนียวที่อ่อนและหนาปกคลุม และแทรกสลับกับชั้นน้ำบาดาล ถึงแม้จะไม่มีการใช้น้ำบาดาล การทรุดตัวของพื้นดินนั้นจะยังคงต้องเกิดขึ้นต่อไปตามปัจจัยภายใน คือการอัดตัวของดินอ่อน ซึ่งเกิดจากธรรมชาติ และปัจจัยภายนอกอันได้แก่ การรับน้ำหนักจากสิ่งก่อสร้าง และการสั่นสะเทือนจากการจราจรเป็นต้น สาเหตุการทรุดตัวของแผ่นดินนั้น เกิดจากสองปัจจัยหลักได้แก่ หนึ่ง ผลกระทบจากการสูบน้ำบาดาล สอง น้ำหนักของสิ่งก่อสร้าง และวัสดุต่างๆที่กดทับในพื้นที่นั้นๆ กรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้พยายามแก้ไขปัญหาการทรุดตัวของแผ่นดิน โดยการควบคุมการใช้น้ำบาดาลตามพระราชบัญญัติน้ำบาดาล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติม มีการประกาศเขตวิกฤตการณ์น้ำบาดาล ทำการเก็บค่าใช้น้ำบาดาล และค่าอนุรักษ์น้ำบาดาล ซึ่งจากการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้ระดับแรงดันน้ำบาดาล หยุดลดระดับลง และปรับตัวสูงขึ้น ทำให้การทรุดตัวของแผ่นดินลดลง ในปัจจุบัน พื้นที่ส่วนใหญ่มีอัตราทรุดตัวน้อยกว่า หนึ่ง เซนติเมตรต่อปี ซึ่งเป็นระดับที่ควบคุมได้ ดังนั้นการทรุดตัวของแผ่นดินจะเกิดขึ้นเฉพาะในพื้นที่ที่มีการสูบน้ำบาดาลจากชั้นกรวด ทราย สลับกับดินเหนียวหลายๆชั้น เช่น พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนในพื้นที่อื่นๆของประเทศไทยกว่าร้อยละแปดสิบ รองรับด้วยหินแข็ง หรือชั้นกรวดทรายที่ไม่ลึกมากนัก จึงไม่ทำให้เกิดการทรุดตัวของแผ่นดิน และยังสามารถพัฒนาน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ประโยชน์เพื่อการอุปโภคบริโภค เกษตรกรรม และอุตสาหกรรมได้ โดยไม่เกิดผลกระทบ